สวัสดีค่ะ สบายดีเอฟซีทางช่องค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้ว ลาวคักๆ ของสี่เซียนนะคะ งวดวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ตรงกับวันพุธนะคะ เอฟซีทางช่องค่ะ แม่เพ็ญก็ได้ตัวเลขมาฝากแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะ ช่วงนี้ตัวเลขจะหลุดบ่อย แต่ขอกำลังใจจากเอฟซีทางช่องคือเก่าเด้อจ้าเนาะ เพราะว่าคนหายไปหมด เอฟซีว่าเป็นนำเลขบ่เข้า คนเลยหายว่าซั่น โอ้ย ก็อย่าสู่หายไปหลาย แม่เพ็ญจะน้อยใจแล้วเด้เนาะ ฝากด้วยเด้อ ฝากช่องน้อยๆ นี้ไว้กับเอฟซีทางช่องเด้อจ้า วันนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ ของสี่เซียนมาแล้วเนาะ แต่ก่อนอื่นหมดแม่เพ็ญก็จะให้เอฟซีทางช่องมาเบิ่งผลงานลาวพัฒนางวดวันที่เท่าใดก่อน ทุกงวดที่ผ่านมาค่ะ เอฟซี งวดวันที่ 29 เนาะค่ะ พฤศจิกายน 2567 อันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วเนาะ วันที่ 3 ธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 64 เออ หกหยังก่อน 67 <laughs> ขอโทษค่ะสิ ไหลไปหา 64 แล้วเนาะ 2004 บ่เนาะ
2024
เออ 2024
หรือว่า 25
หรือว่า พ.ศ. 2567 เออ เว้าผิดเนาะ ค่ะ จะไปไหน
ไปหาปู่ 72
ไปหาปู่ 72 โอ้ ตามเลขปู่เนาะค่ะ ปู่ให้ล่างสองคู่ 61 กับอีหยังก็ไอ้
61 62
61 62 เนาะ เข้า 61 ตรงๆ เลยเนาะ ล่างอย่างเดียวของปู่ 72 นะคะ ผู้ใดติดตามแนวทางรัฐบาลไทยของพี่ประหัส ของปู่ 72 ก็เข้าไปรอเบิ่งได้เลย เพิ่นไปตามให้แล้วมื้อนี้นะคะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 29 งวดที่ผ่านมา เลขหกตัวออกที่ 204 493 ห้าตัว 04 493 สี่ตัว 4493 สามตัวบน 493 สองตัวบน 93 และสองตัวล่างก็คือ 44 นั่นเองนะคะ อ่ะ เฮาก็มาเบิ่งค่ะ งวดที่ผ่านมา ของเซียนอุดรเนาะ ให้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 9 เนาะ เด่น 4 รอง 9 4 มาล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เพราะว่าเลขออกเบิ้ลนะคะเนาะ เพิ่นบ่ค่อยจับคู่เบิ้ล อันนี้พัด 99 เนาะ เซียนอุดรค่ะ ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดตัวเน้นอยู่เนาะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 4 นะคะ ก็มา 4 ตัวรองนะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็ยังบ่พลาดเนาะ แต่ว่าจับคู่พลาดอยู่เด้อจ้าเนาะ ส่วนของเซียนโคราช เซียนโคราชให้วิ่งรูด 1 กับ 8 นะคะ 1 กับ 8 โอ้ ขอโทษหลายๆ ของเซียนอุดรเข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวเนาะค่ะ เว้าผิดเนาะ เพิ่นให้ 49 เลขออก 93 นะคะ นี่ค่ะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ แม่เพ็ญกับเบิ่งผิดค่ะ ขอโทษหลายๆ นี่ ทั้ง 4 และ 9 นะคะ 4 มาล่าง 9 มาบนเนาะ ส่วนของเซียนโคราชให้ 1 กับ 8 หลุดนะคะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเนาะ แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ให้มา 9 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 9 ให้ 92 94 ข้ามไป 93 เลขออก 93 จ่อยเนาะค่ะ FC ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ก็วิ่งรูดมาตัวเด่นเนาะ อ่ะ หลังจากเฮาได้ผลงานลาวพัฒนากันแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทั้งช่องมาตามเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ ของวันที่ 4 กันเลย เจ้าแรกวันนี้ให้มาเนาะ ลาวคักๆ เซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดบนล่าง 4 ตัวเดียว จับคู่ให้ 49 24 92 29 นะคะ FC เน้นให้ 49 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 249 นะคะเนาะ 3 ตัวบนเม็ดเดียว 249 ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ งวดนี้ให้แค่ 3 ตัวเม็ดเดียว เน้นๆ เนาะ งวดที่แล้ววิ่งรูดเด่นที่ 9 มา 9 นะคะ มา 9 บนเนาะ จับคู่ข้ามแต้มหนึ่งค่ะ ให้ 92 พัดข้ามมา 94 เลยเนาะ น่าจะ 92 93 94 สิก็ได้นะเนาะ FC ก็จะได้มีแฮงแน่เนาะ แต่ว่าวิ่งรูดก็เข้าตัวเน้นอยู่ ส่วนงวดนี้วิ่งรูด 4 ตัวเดียว 4 ตัวเดียว จับคู่ 49 24 29 ชุด 3 ตัวบน 249 นะคะ ไปต่อที่ของพหัส Channel งวดนี้ Channel บอกค่ะ FC เว้าผิดเด้เนาะ เว้าบ่ถืก อ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งค่ะเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญเป็นคนที่บ่มักเรียนสายภาษาอังกฤษอยู่แล้วตั้งแต่น้อยเนาะ ฮอดวิชาภาษาอังกฤษเนาะ ก็จะโดดเรียนตลอดเลย แม่เพ็ญบ่ค่อยเก่งค่ะเนาะ เว้าความจริงให้ฟังค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเสียดายที่บ่เรียนนะคะ เนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ของพี่พหัสให้มางวดนี้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 27 28 29 ชุดรอง 47 48 49 นะคะ ลาวคักๆ ของพหัส channel อะไร เออ ได้อยู่ไส นี่ ได้ขึ้นแล้ว
ทองแท้อยู่อะ
บ่แท้ มันเป็นทองนาค
ตกในรถ
แม่น ตุ้มหูเหี่ย สงสัยมื้อไปเที่ยวลูกดึง
ไปแล้วเนี่ย
โอ้ย กะรอแน่ เร็วๆ จะไปแล้วว่าซั่นค่ะ FC มีแต่ทางสิไปนะคะ FC <laughs> ส่วนงวดที่แล้วของพี่พหัสให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 4 4 มานะคะ 4 มาล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนงวดนี้เด่น 2 รอง 4 เหมือนเดิมเลยเนาะ ตัวเก่าตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ วิ่งรูด จับคู่ชุดเน้น 27 28 29 47 48 49 เพราะว่าเลขพี่พหัสนะ ให้ก่อน ออกก่อน ออกตามหลังทุกงวดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอนำกันนะคะ ลาวคักๆ งวดวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ของเซียนเชียงใหม่และพหัส channel นะคะ FC ฮ้อนคัก
ร้อนจังเลย
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดให้ลูกด้วย
เอาทำให้มันเสร็จต่อ
ก็ยังไม่เสร็จไง
เร็วๆ ตัว
เร็วๆ อะไร
เร็วๆ เดี๋ยวไปช้า
โอ้ย เงินหลาย ไปช้าๆ FC ค่ะ เพิ่นบางคนเพิ่นแคปบ่ทันเนาะ ก็เอาใจ FC นั่นแหละค่ะเนาะ อ่ะ เฮามาต่อที่ของเซียนอุดรนะคะ ก็ได้มางวดนี้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 4 จับคู่ 92 94 42 44 เน้น 94 เนาะ เม็ดเดียวค่ะ ชุด 2 ตัว ส่วนชุด 3 ตัวบน 294 เม็ดเดียว 294 เม็ดเดียวนะคะ ของเซียนอุดรเนาะ อะไรคะ เออ แม่ลืมเอาไปซักให้เลย คำแพงชอบเอามาเล่น แม่ไม่ได้ซักให้เลย เอาการ์ตูนเพิ่นค่ะ ลาบูบูเพิ่นเอามาหอบตกขี้ดิน บ่ได้เอาไปซัก เพิ่นเอาหอบอยู่เรื่อยๆ เลยบ่ได้ไปซักให้ ลืมค่ะ วันนี้ไปโรงเรียนแค่ตอนเดียว เพราะว่าคุณครูจัดงานวันพ่อนะคะ อยู่โรงเรียน คำแพงก็เลยไปรับตอน 5 โมงนะคะ 5 โมงเช้า พรุ่งนี้หยุด มะรืนหยุด หยุด 2 วันเลยเนาะ อ่ะ ส่วนงวดนี้ของเซียนอุดร 9 กับ 4 เหมือนเดิมนะคะ FC วิ่งรูด งวดที่แล้ว 4 กับ 9 ก็มาทั้งสองตัว งวดนี้ก็ 9 กับ 4 เหมือนเดิม เหมือนเดิม <laughs> รีบไล่กะเว้าผิดเนาะ ก็เน้นไปที่ 9 ค่ะ งวดนี้รอง 4 งวดที่แล้วเด่นที่ 4 รอง 9 นะคะ อ่ะ เน้น ชุดเน้นก็จะเป็น 94 ชุด 3 ตัวบน 294 เม็ดเดียวนะคะ อ่ะ เฮาไปต่อค่ะ เอามาต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 0 รอง 9 นะคะ เด่น 0 รอง 9 จับคู่ 02 04 09 9 ชุดรอง 92 94 แล้วก็ 99 เนาะ ลาวของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวาน ส่วนงวดที่แล้วเซียนโคราชให้วิ่งรูด 1 กับ 8 บ่มานะคะ งวดนี้ก็เลยให้มาใหม่ 0 กับ 9 นะคะ เด่น 0 รอง 9 ชุด 2 ตัวบน 02 04 09 ชุดรอง 92 94 99 อ่ะ ได้ทั้งอีกสองเซียนแล้ว มาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเอาแนวทางนะคะ ลาวคักๆ ของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่กันเด้อจ้ะ งวดนี้ขอให้ปังๆ นะคะเนาะ เพราะว่าหลุดแล้วหลุดอีกอยู่เนาะ งวดนี้ขอให้แตกเด้อค่ะ โชคโชคหมานหมาน ร่ำๆ รวยๆ กันทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะจะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ